เหลือบไปมองเห็นแผนที่แผนที่หนึ่งว่าแบบควรจะมีดีไซน์มากกว่านี้ เราต้องดูในมุมมองที่เราเป็น graphic designer เองกับมุมมองที่เราใช้งานจริง ๆ แล้วก็มุมมองของลูกค้าว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร ผมว่า 3 สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญ มิกภัทรธรฟรีแลนซ์นักออกแบบแผนที่ จุดเริ่มต้นของผมนะครับย้อนไปช่วงมหาวิทยาลัย ผมอยากมีรายได้เสริมในช่วงนั้น แล้วก็คิดว่าควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เลยไปเห็นแผนที่หนึ่งที่มันดูแบบไม่มีดีไซน์อะไรเลย ผมก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าเราได้ทำจริงๆอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับของเราเอง แล้วก็คนอื่นๆที่เขาไม่ค่อยได้ทำกัน มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ของผม ผมจะแบ่งเวลาทั้งงานประจำแล้วก็งานที่ผมรับฟรีแลนซ์เองเงี้ยเท่ากันครับ แล้วก็เวลา manage งานหนึ่งงานอย่างเงี้ยอาจจะต้องวางแผนว่าเราอ่ะจะทำอะไรบ้างในแต่ละอาทิตย์นั้น เพื่อที่ว่าเราจะได้ทั้งทำงานประจำด้วยทำงานฟรีแลนซ์ด้วย แล้วก็ยังมีเวลาว่างที่จะไปทำงานอดิเรกกับสิ่งที่เราชอบได้อีกด้วยครับ ก็จะมีแบบเป็น 2 มิติ ภาพวาดลายเส้นการ์ตูนหรือแบบเป็นมินิมอลแล้วก็จะมี 3 มิติ แล้วก็จะมีแบบผสม 2 มิติและ 3 มิติครับถ้าเป็น 2 มิติอะครับมันก็จะเป็นรูปแบบเรียบๆหรือไม่ก็แบบเป็นการ์ตูนไปเลย ถ้าเป็น 3 มิติก็จะมีเป็น 3D ขึ้นมาแผนที่ที่ดีจะต้องประกอบไปด้วย location ที่สำคัญต่างๆ ที่ใกล้ๆแลนด์มาร์คของลูกค้าที่ส่งมาแล้ว รวมถึงพวกถนน พวกซอยที่สำคัญสำคัญที่ใกล้เคียงกับสถานที่ แล้วก็แลนด์มาร์คใหญ่ๆ เป็นวัดเป็นห้าง หรือเป็นโรงเรียนหรือสถานที่อะไรก็ได้ครับ ที่ลูกค้าเขาต้องการเข้ามาใส่ในแผนที่ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่เอามาช่วยรวมๆกันทำให้ออกมาเป็นแผนที่แผนที่หนึ่งที่ดูและเข้าใจง่ายครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่เรารับบีฟมาจากลูกค้าแล้ว เราก็อาจจะต้องถามลูกค้าเพิ่มเติมว่าข้อมูลส่วนไหนที่ลูกค้าต้องการเพิ่ม หรือส่วนไหนที่ขาดหายไป บางคนก็คืออาจจะส่ง Google Map มาแล้วเราก็ลงมือทำเลย แล้วเราก็จะดูจาก Google Map ด้วย แล้วก็ดูจาก location ที่ลูกค้าต้องการด้วยว่ามันจะตรงกับที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า จุดสำคัญมากที่สุดเลย น่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราทำแผนที่เสร็จมาแล้วแล้วลูกค้าเข้าใจ ผู้ใช้งานเข้าใจจริงๆแล้วไปในแลนด์มาร์คนั้นๆถูกต้องไม่ได้หลงทางหรือไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไป ผมว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการออกแบบแผนที่ครับ จุดเด่นของผมเลยผมคิดว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์กับการที่เราได้ข้อมูลของลูกค้ามาแล้วเราพยายามเข้าใจลูกค้าให้ได้มากที่สุด เราต้องดูในมุมมองที่เราเป็น graphic designer เองกับมุมมองที่เราใช้งานจริงๆ แล้วก็มุมมองของลูกค้าว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร rate ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 650 บาทถึง 750 บาท แล้วแต่ความยากง่ายหรือความเร่งด่วนของงานนั้นๆด้วยครับ เราคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำจริง ๆ แล้วก็เป็นตัวตนของเราจริง ๆ แล้วเราอ่ะอยากทำกับมันทุกวันจริง ๆ เหมือนแบบเราตื่นเช้าขึ้นมาครับ เราก็มีความรู้สึกว่าเรายังอยากทำสิ่งนี้อยู่ จริง ๆ แล้วถ้าผมมองเนี้ยก็คือสิ่งนี้แหละครับที่ผมยังอยากทำอยู่